รีวิวเลโก้งานจีนนะคะ นี่เลโก้ Godzilla นะจ๊ะเขาเป็นถุงมาอย่างดีนะ แม่แกะ <laughs> เพิ่งนึกได้ว่า รีวิวไปแล้วกันเนาะ นี่คือสิ่งที่ได้นะคะ เทปมา นี่
มานี่ มา
มานี่ แม่
ที่เอามานี่เอีย
นี่คืออุปกรณ์ ไม่ใช่อุปกรณ์สีทั้งหมดที่ได้นะคะ อันนี้มัน ตัวมันจะเป็นแบบ ยางๆนะคะ เนี่ยเป็นยางนะ ตรงตัว Godzilla เนี่ย เป็นยางเห็นไหม อันนี้คือครับ
แม่ทำกล่อง
นี่คือชิน Godzilla นะคะเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันเลยเนาะ
ชิงก็เชื่อ
ก็จะมีฐานใช่ไหม
ใช่ชิงก็เชื่อ
แล้วก็นี่ก็จะเป็น ตัว อันนี้ก็จะเป็น แบบเลโก้ปกติเลยเนาะ พลาสติก แบบเลโก้ปกติเลย แต่ตรงเนี้ยเป็นยางอย่างเดียวนะคะ ยาง แข็งๆหน่อย แต่ว่ามันก็ เนี่ย ดัดได้แค่นั้นนะคะ
แม่
มาประกอบกันเลยจ้ะครับ
แม่ ไม่แข็ง
ไม่แข็งเหรอ โอเค มันจะใส่กับฐานนะ ฐานไว้ก่อน แม่มือเดียว แล้วก็เอาตรงด้านนี้ นี่นะคะ นี่ ข้างในมันจะเป็นรู ตรงนี้จะเป็นรูนะคะ ใส่เข้าไป เต้นเด่น เด แล้วก็ใส่ แขนเลยนะจ๊ะ ทำไมมีแขนข้างเดียวอ่ะ อ๋อ โอเคสองข้าง
เอานี่อยู่นี่แข็ง
<laughs> โอเค แขนนะจ๊ะ อุ้ย หล่น นี่ดูลายด้วยนะ เห็นไหม เห็นไหม ชัดไหมล่ะ
ใช่ชัด
โอเค เห็นไหมเป็นลายดอกไม้เหรอ
ทำไมใช่ ไม่ใช่คือกาเชีย
<laughs> มือเดียวเนาะ เดี๋ยวแม่จะประกอบให้เสร็จก่อน เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือชิน Godzilla
ชิงกาเชีย
ต้องนอนอย่างนี้มันถึงจะถ่ายได้ ดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึงเพลงมาจ้ะดื้อดื้อดึงดื้อดื้อดึงดื้อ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 ดึงดื้อดื้อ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 ดื้อดื้อดึง เดี๋ยวลูกอยากเล่นแล้วนะจ๊ะ ก็จบการรีวิวนะคะ จริงๆมันมีหลายสีมากเล้ยเนาะ
โอ
แม่ลองสั่งมาหนึ่งสีก่อน
แม่ แม่ แม่ก็ใช่พ่อ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ก็ใช่แม่
ครับ แม่ลองสั่งมาหนึ่งสีก่อนเนาะ ถ้ามัน สวยโอเค ลูกชอบก็ จะสั่งมาครบเซตเลยนะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย ชอบเลย และนี่คือร้านที่แม่ซื้อใน Shopee นะคะ มีครบทุกสีเลยสวยมากนะคะ ราคาถูกด้วยเนาะ เดี๋ยวแม่จะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ